ไปแล้วเหรอ
ใคร
ดาวินอะ
ฮะ
ไอดาวินอะ
ไม่
ได้เป่าไอเป่าไปแล้วเหรอ
วายเปาอะยังไม่เดี๋ยวก็มาลุง
ลุงครับ30คันเก่าเครื่องตัวไหนแล้วถ้าขายราคา8 ล้านครับ RB 26ครับระบบขับสี่มาเลย
อันนี้ลุงว่างไหมครับลุง
ว่า
อันนี้ลุงว่างไหมครับ
ว่างว่างว่าง
ไปขับรถเลยไหมครับเผื่อแบบมีคนมาสะกิดรถลุงอะไรนิดนึงอะครับ
ไปเดไปเดไปเด
แต่ลุงก็เอารถที่แบบ เนี่ยรถผมก็ได้ครับลุงขับเลยครับ
มึงขับเลยมึงขับเลย
คันเนี้ย เฮ้ยผมขับ
ไอ เฮียหวังมันจะ
เดี๋ยวมันก็หาว่าเป็นรถผมเด้ลุง
ไอหวังมันจะโชว์สูตรจูนเหรอ
เออมึงขับดี
ไม่โชว์มันจะหลอกลุงเมื่อกี้มีคนมาตามล่ามันหน้าบ้านเราอยู่
อ๋อเดี๋ยวลุงไม่
เอาง่ายว่า GTT ของผมอะ GTR คันเก่าอะ GTT อะ ก็คือทุกอย่างเป็น GTR หมดเลยครับไม่มีอะไรที่มันไม่เป็น GTR เลยครับขาย8 ล้านครับสนใจทักมาเลย8 ล้าน8 ล้านสนใจทักมา ต่อรองได้ครับ
ลุงครับอันนี้ไหนๆผมก็ ถามลุงเลยแล้วนะครับทำไมลุงถึงจะจบโลพีครับ
ก็มันไม่ค่อยอยู่อ่ะ
อืมอันนี้ลุงตัดสินใจแล้วเหรอครับ
เออ เพราะว่าไงก็ต้องเชื้อไก่ให้ลิงดูอ่ะ
ผมว่าเดี๋ยวมือลุงจะแปดเปื้อนเลยนะครับเดี๋ยวผมขอได้ไหมครับ
ได้เอาดิ
ผมขอลงมือเองได้ไหม
ได้เอาเลย ราคานี้อยู่แล้วครับ8 ล้านครับราคานี้อยู่แล้ว คุณหาแบบนี้ไม่ได้แล้วครับราคาเนี้ย
เฮ้ยมึงอะ
รถมันรอเนื้อคู่
เฮ้ยเทอริส
ครับ
มึงอยากได้ค่าหัวกูปะ
ค่าหัว ไม่ครับ
เออค่ากูมีค่าหัวแสน
7.5 ได้ไหมถ้าสนใจจริงลองทักมาก่อนครับ
โอเค
ไม่
อย่าพูด
ถือว่ามึงพูดแล้วนะ
เล่นๆครับ
อย่าให้กูเห็นว่ามึงมาตามกูทีหลังนะไอ้สัตว์
ถ้าสนใจ ไปนี่มาก่อน ถ้าสนใจจริงๆทักมาครับ
เดี๋ยวผมเอาไปเล่านะเอ้ยฮัลโหลครับ อันนี้พวกพี่ตามหาผมอยู่ปะพี่เอฟ อย่าเบาอีก
ทำไฟแนนซ์ได้ทำไฟแนนซ์ได้ครับถ้าอยากได้จริงๆอ่ะ
ผมลองหาที่จอดรถโง่ๆดีกว่า
ฟรีดาวน์ก็ได้ครับถ้าเครดิตดีๆอ่ะ2-3 ล้านก็ได้แล้ว ผ่อนไม่หนัก
เดี๋ยวลุงไปบ้านพุทธภาผมหน่อยนะครับ
ไม่มีใครสนใจมึงเลย เออเออไปเลย
เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์นิดนึงพอดีว่าผมมีติดค้างหลายแก๊งเลย หรือลุงจะให้เดินเดินเลยไหมครับเพราะว่าถ้าเดินก่อนเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เรื่องอ่ะลุง
เฟซส่วนตัวครับเฟซส่วนตัว เออค่อยๆก็ได้
ถ้าค่อยงั้นก็ต้องอย่าพึ่งอ่ะ แต่ไอ้สองแก๊งนั่นอ่ะผมไม่รู้ว่า ถ้าผมเข้าแก๊งแล้วอ่ะมันจะแบบ ทรงรู้หรือเปล่าอะลุง
เอ้ยรู้
รู้ น่าจะรู้การเคลื่อนไหวผมจะแบบผมเข้าปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันจะติ่มเลยไง
ใช่ ใช่น่าจะรู้กูคิดว่าน่าจะรู้
แต่ถ้าผมคิดไปแล้วว่าหากว่ามันติ่มใส่ผมอ่ะผมก็จะแบบข่วนพวกมันเรื่อยๆอะลุงผมว่างอยู่อะ
เออใช่มึงต้องปวดมาเรื่อย
เจอที่ไหนผมก็คือการนี้ผมเอาหมดทุกแก๊งอ่ะลุง อันนี้คือลุงห้ามแก๊งไหนบ้างเนี่ยแต่จริงๆผม
ๆไอ้แซฟไว้หน่อยก็ได้
งั้นผมให้เอแซแก๊งเดียวนะลุง
เออแก๊งอื่นได้หมดเลย
โอเคครับ
ใช่ครับ8 ล้านนี้คือผมขาดทุนนะผมไม่ได้ขายขาด
ผมถามลุงคำเดียวเลยอันนี้แบบถามแบบด้วยความจริงใจเลยนะลุง ลุงจะไม่ทิ้งผมไว้กลางทางใช่ไหม
ไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังอยู่แล้ว
โอเคครับงั้นผมชื่นใจละ ได้ยินแค่นี้ผมก็ชื่นใจละ
อยากให้ลุงฟังเพลงขายคาเกล็ด
อยากเห็นรูปเก่าเลยครับรูปเก่าเลยรูปนารูโตะเลยครับ แบบนั้นเลย ตอนนี้รถกำลังทำโบเดี่ยวอยู่ครับ
แต่ขอเลเบลที่หนึ่งลุงถ้าหากว่าเลเบลสัก2 นาทีไม่มีอะไรเดี๋ยวผมพาลุงกลับละ เฮ้ยตรงเนี้ย
ลุงไปไหม
มีใครอยากได้ค่าหัวกูปะกูถามอ่ะ
น่าจะได้มั้ง น่าจะได้มั้ง
เฮ้ยมึงอยากได้ค่าหัวกูปะ 100,000อ่ะพวกมึงอ่ะพุทธภาไอ้อะไรวะสปาร์คลี่
จะทำครับหมดเลยครับ
มึงอยากลากอยาก
ไอเตียไม่อยู่อ่ะแต่ว่า
เหี้ยเบ้าอีก
ใช่ครับ
แม่งเบ้าใส่ผมเลย จบกับตาเวทที่ลุงต้องเอาแล้วสปาร์คลี่เนี่ยมันเบ้าใส่ผมมาลุง
เอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเอาอยู่แล้วเดี๋ยวรอไอ้เอ็กมาก่อนนี่ไง ไม่ได้ย้ายเลยครับ ไม่ได้ย้ายของจากคันเก่าเลยครับย้ายแค่เบรก ย้ายแค่เบรก GTR ของผมครับแล้วก็เอาเบรก GTR 35ไปใส่ ไม่ได้ย้ายเลยครับ เพราะมันย้ายไม่ได้
ไอ้พวกที่มันทำผมมันไม่อยู่อ่ะ ลุงขับเลยน่าจะเสียเวลาลุง